อันนี้จะเป็นสำหรับการเซตรหัสของ Secure Print นะคะ วิธีการเซตรหัสของ Secure Print สามารถกดเข้ามาที่ Search นะคะ Search คำว่า Control Panel ค่ะ พอกดเข้ามานะคะ จะเห็นเป็นหน้าต่างนี้ กดเป็น View by Category นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มากดที่ View Device and Printer ค่ะ พอกดเข้ามานะคะที่หน้าต่างนี้กดเข้าไปที่ Printer and Scanner ได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้ทุกท่านนะคะ กดไปเลือก Driver ตามชื่อแผนกของแต่ละท่านได้เลยค่ะ พอกดเข้ามา Driver แล้วนะคะ สามารถกดเข้าไปที่ Printing Preference ตรงนี้นะคะ กดเข้ามาจะเห็นเป็นหน้าต่างนี้เลย พอกดหน้าต่างนี้นะคะ ดูที่ Job Type ค่ะ ถ้าเกิดท่านใดยังเป็น normal print อยู่นะคะ รบกวนเลือกเป็น Secure Print นะคะ พอเลือก Secure Print เสร็จเรียบร้อย มากดที่ดินสอนะคะ จะเห็นว่าอันนี้เป็น user ID นะคะ ใส่ชื่อจริงของแต่ละท่านได้เลยค่ะ แต่ท่านใดกลัวว่าชื่อซ้ำกับคนในแผนกหรือในองค์กรนะคะ สามารถเพิ่มนามสกุลตัวแรกเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ สามารถเซตเป็นรหัสของ Secure Print นะคะ เซตได้ 4 หลักค่ะ สามารถกรอกตรงนี้ได้เลย เสร็จปุ๊บ กดโอเคนะคะ แล้วก็กด Apply ค่ะ กดโอเคอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเสร็จสิ้นการตั้งรหัส Secure Print เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะทาง User นะคะสามารถ Print เรียบร้อยแล้วก็ไปรับงานที่เครื่องถ่ายเอกสาร กดเข้าที่ฟังก์ชัน Secure Print นะคะ กดเลือกที่ชื่อของตัวเองที่ตั้งไว้ แล้วก็กดรหัสตามที่ตั้งไว้ได้เลยค่ะ จะสามารถรับงานได้เลยค่ะ